สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับผมเฮามาแซ่บๆนำกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่พาน้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมาซอยก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อนะครับผมเนื้อเปื่อยแซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ครับผม นี่นะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผม โอ้จับซ้อนผิดทางพี่น้องนี่นะครับผมมีลูกชิ้นนะครับผมลูกชิ้นของเฮาครับ ลูกชิ้นเนื้อนะครับผม ลูกชิ้นเนื้อนะครับผม นี่ พี่น้องครับ นี่เฮามาแซ่บๆกันเลยครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมสังเกตเห็นอิหยังแวบๆทางหลังพี่น้องครับผมมีหมา <laughs> หมานะครับผมเอ้าสร้างมันครับผมจวดแซ่บๆพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับผมมื้อนี้นะครับผมเอาลุยเลยพี่น้องครับไผยังบ่กินข้าวกินน้ำแต่งมาหน้าจอซุ่มกันพี่น้องครับผม อ้าวจวดจวดนะครับผมนี่เนื้อเปื่อยนะครับผมตอน
Got two high schoolers and a toddler.
แซ่บๆสวยเลยพี่น้องครับผมสำหรับเมนูของเฮามื้อนี้นะครับผมก๋วยเตี๋ยวซดร้อนๆโซยแซ่บๆนะครับนี่นะครับผมพี่น้องนะครับผม
Supposed to be done.
อันมองกล้องเด้อพี่น้องครับ แอดมองกล้องนะครับผมต้องเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องด้วยเบิ่งหน้าจอมันสิคือเรามองไปทางอื่นนะครับพี่น้องครับ อ้าวลุยพี่น้องครับลุยลุยลุย อู้
You're, you're all yours are all out of the house, yeah?
อื ม
Hey, get out of there!
เด็ดเด็ดเด็ด
Otto, get out! Get out! Let's go.
รสชาติเด็ดเด็ดรสชาติ น้ำซุปเข้ม
A little bit.
ComeCom
Somebody's going. Somebody's going to the bathroom.
ข้างหลังครับผมลานจอดรถฝรั่ง ฝรั่งดำฝรั่งขาว เว้าภาษาอิหยังกันก็ เรื่องของเขาครับผม มาพี่น้องครับผม แซ่บแซ่บ เส้นหมี่เส้นหมี่ อืม คักขนาด น้ำมันเข้ม ComeCom ลืมกระดาษมาพี่น้องครับผม อ้อ อู้ เต็มคำเลย ชิ้นเนื้อกรุบกรุบ อืม นั่งอยู่มุมป่าครับพี่น้องมื้อนี้ มุมชายป่า ใกล้ต้นไม้ใหญ่ครับผม มุมแซ่บแซ่บของเรา หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานครับผม เบรกพักกินข้าวกินน้ำพี่น้องครับ เนื้อเปื่อยกรุบกรุบเลย ชิ้นเนื้อแท้เลยครับเนี่ย ยำไปมันสิกรุบกรุบแล้วมันมีพริกไทยอยู่ในนี้ กระเทียมดอง ร้อนร้อนอยู่ครับ เผ็ดจักหน่อย มีพริกเผาใส่นำ นี่พี่น้องครับผม พิเศษครับผม แต่คนมักเส้น คลิปนี่ นี่ครับ คอก๋วยเตี๋ยว อืม ฮ้อนนั่นหัวอันนี้ มันฮ้อนข้างใน หัวไชเท้า หัวไชเท้าแม่นบ่ พู้นน่ะพี่น้องก้อนเนื้อเปื่อย แข็งๆเลย กรุบกรุบ เนื้อติดเอ็น ลืมกระดาษทิชชู่มาครับผม ลูกชิ้น แมงบินมาอ้นอัว สิมีแมงมันใกล้ป่านะ
Si vas a querer un, un tapón.
เสียงฝรั่งมาเอารถพี่น้อง ข้าวกินแต่เนื้อแล้ว อิ่มเหรอครับ อืม เหลือผัก มา ถ้วยใหญ่เติบครับ โอ้ กินน้ำก่อน เหมือนแล้วพี่น้องครับผม นี่ครับเหลือส่ำนี่ล่ะพี่น้องครับผม กินบ่หมดครับผมถ้วยใหญ่โพดนะครับ เนี่ย หมดแต่เนื้อกับลูกชิ้น เหลืออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องครับผม เอาครับผมสำหรับ พี่น้องครับผมที่ เข้ามารับชม คลิปนี้กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆซุผู้ซุคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามทางช่องให้นำพี่น้องครับผมอ่าชีวิตนะครับผมอยู่ในอเมริกานะครับผมพี่น้องครับผมอ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับผมพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับผมเวลาพักเบรกพักหยังนะครับผมก็นะครับผมมากินข้าวกินน้ำกับพี่กับน้องมาซุมกันนะครับทักทายพี่น้องผ่านคลิปนี้นะครับผมจั่งใดก็ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความสุขในการรับชมแล้วก็นะครับผมดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของให้ดีซุผู้ซุคนนะครับผมขอให้ทุกๆคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมขอบคุณหลายๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับ